จอดรถทุกครั้งจำเป็นต้องดึงเบรคมือหรือไม่
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
หลายคนนะครับมีความสงสัยว่าหลังจากการจอดรถเสร็จสิ้นแล้วจำเป็นต้องดึงเบรคมือหรือไม่ หรือแค่เข้าเกียร์ P ก็เพียงพอแล้ว วันนี้นะครับผมมีคำตอบมาฝากกันครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ หลังจากการจอดรถทุกครั้งนะครับ ควรดึงเบรคมือขึ้นเสมอ ไม่เพียงแต่เฉพาะการจอดรถบนทางลาดชันเท่านั้นนะครับ เนื่องด้วยเหตุผล 3 ข้อดังต่อไปนี้ครับ 1. เพื่อความปลอดภัย เบรกมือนะครับมีหน้าที่หลักในการยึดรถให้อยู่กับที่ไม่ให้รถไหลเมื่อจอดในที่ลาดชันนะครับ หรือในกรณีที่เกียร์เกิดความเสียหาย เบรกมือนะครับจะช่วยป้องกันรถไม่ให้เคลื่อนที่นั่นเองครับ 2. ครับเพื่อถนอมระบบส่งกำลัง การใส่เกียร์ P นะครับเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอที่จะยึดรถให้อยู่กับที่ได้อย่างสมบูรณ์นะครับ โดยเฉพาะในรถเกียร์อัตโนมัติ การดึงเบรคมือนะครับจะช่วยลดภาระของระบบส่งกำลังทำให้ชิ้นส่วนต่างๆภายในเกียร์สึกหรอน้อยลงนั่นเองครับ 3 ครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ การที่รถเคลื่อนที่โดยไม่คาดคิดอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ เช่น ชนรถยนต์คันข้างๆ หรือชนสิ่งกีดขวาง ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อตัวรถและทรัพย์สินของผู้อื่น โดยเฉพาะเมื่อจำเป็นต้องใส่รถเกียร์ N หรือเกียร์ว่างนั่นเองครับ การดึงเบรกมือหลังจอดรถเป็นสิ่งสำคัญที่ควรปฏิบัติเสมอนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองและผู้อื่น นอกจากนี้ยังช่วยยืดอายุการใช้งานของรถอีกด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับ ก่อนที่จะลงจากรถทุกครั้งนะครับ อย่าลืมตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ดึงเบรคมือเรียบร้อยแล้วนะครับผม อย่างไรก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ
She watched me play football, she seemed interested in me. She posts me on her close friends, liking pictures and some stories of me. Same class, same team, same activity. She might be the fate that I will see. I think I'm just going.